การปราบโรคในพืช การกำจัดมดแมลงที่ต้นพืช เมื่อเราใช้สิ่งนี้ ต้นพืชจะเป็นแบบนี้เลยครับ ติดดอกออกผลอยู่เป็นประจำ และงามมากเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาใช้สิ่งนี้นะครับ ในการทำให้ต้นพืชปลอดจากโรคทุกชนิดเลยครับ และการกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชด้วยสิ่งนี้ตามมาดูกันเลยครับ ที่บ้านมีใช้กันไหมครับ ถ้าไม่มีไปหาซื้อมาใช้กำจัดศัตรูพืชได้ผลดีมาก อย่างเช่น มด เพลี้ย หนอนแมลง รวมทั้งศัตรูพืชนะครับ เชื้อโรคเชื้อราหายหมดเลยครับ ด้วยน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ 1 ขวดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ประมาณ 1 ลิตร ราคา 100 กว่าบาท แต่เราสามารถใช้ได้เป็นปีเลยครับ เห็นไหมครับ ขวดซีดขนาดนี้แสดงว่าผมใช้มานานแล้วครับ แต่ใช้ไปเพียงนิดหน่อยเห็นไหมครับ เราจะใช้แค่เพียงนิดหน่อย ช่วยประหยัดต้นทุนภายในครัวเรือนของเราได้นะครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้มีฤทธิ์มากเลยครับ ในการกำจัดศัตรูพืช และปราบโรคในพืช ตามมาดูวิธีการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ในการกำจัดศัตรูพืช และปราบโรคในพืชกันเลยครับ การใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ เราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำเปล่า โดยการใช้น้ำส้มควันไม้แค่ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ น้ำส้มควันไม้จะมีความเข้มข้นมากเลยครับ ในการใช้นะครับ เราไม่ต้องใช้สารจับใบเลยครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้มีความเหนียวขนาดนี้ จึงไปจับใบพืชได้กำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้ ไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ และกำจัดโรคในพืชได้เลยครับ ใส่ลงในแก้วก่อนนะครับ เราจะได้เห็นผลลัพธ์กันได้แบบง่ายๆ และใช้น้ำเปล่านะครับ ร่วมประมาณ 1 ลิตรครับ ทำไมผมไม่เทส่วนผสมของน้ำส้มควันไม้ ลงในถังฉีดพ่นแบบนี้ เพราะว่าเราจะได้เห็นผลลัพธ์กันง่ายๆครับ ดูสีของน้ำส้มควันไม้เลยครับ และกลิ่นของการเผาไหม้และสารอีกหลายชนิดเลยนะครับ ที่อยู่ในน้ำส้มควันไม้ ช่วยกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชได้ผลดีมาก อย่างเช่น มด เพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับ หายเกลี้ยงจากต้นพืชของเราเลยครับ และยังกำจัดโรคในพืชได้ อย่างเช่น เชื้อโรคเชื้อราที่จะมาทำลายต้นพืชนะครับ เราเพียงใช้น้ำส้มควันไม้ แค่ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ ผสมกับน้ำเปล่าจำนวน 1 ลิตร ก็สามารถนำไปกำจัดศัตรูพืชได้แล้วครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ เราควรเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที สารสำหรับไล่แมลงจากน้ำส้มควันไม้นะครับ ช่วยประหยัดต้นทุนได้ดีมากเลยครับ ถ้าใครยังไม่มีไปหามาใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นที่ต้นพืช เพื่อกำจัดศัตรูพืช อย่างมดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับ รวมทั้งเชื้อโรคเชื้อราที่จะเข้าทำลายต้นพืช นอกจากจะกำจัดได้แล้ว ยังป้องกันได้ดีอีกต่างหากครับ การใช้น้ำส้มควันไม้ไล่และกำจัดศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ เราสมควรฉีดพ่นไปที่ต้นพืช ตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีที่สุดเลยครับ และควรใช้ทุกๆ 7 วันนะครับ การเว้นระยะห่างในการใช้น้ำส้มควันไม้ปราบศัตรูพืชนะครับ เราจะเว้นระยะห่างได้นานเลยครับ เพราะว่าฤทธิ์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ จะอยู่ได้นานนั่นเองครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ถ้าที่บ้านของใครนะครับ ยังไม่มีน้ำส้มควันไม้อยู่นะครับ ไปหาซื้อนำมาไล่แมลงศัตรูพืชได้นะครับ ช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ น้ำส้มควันไม้ 1 ขวด 1 ลิตรนะครับ ใช้ได้นานประมาณ 1 ปีเลยครับ การใช้น้ำส้มควันไม้กับต้นพืชนะครับ เราไม่ต้องใช้สารจับใบเลยครับ เพราะว่าในน้ำส้มควันไม้จะมีความเหนียวอยู่ในตัวแล้วครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับนำน้ำส้มควันไม้ไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ เพียงแค่ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ผสมน้ำนำมาฉีดพ่นที่ต้นพืชอยู่เป็นประจำนะครับ มดแมลงศัตรูพืช รวมทั้งเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับ จะไม่เกิดกับต้นพืชเราอีกยาวนานเลยครับ ถ้าอยากให้ต้นพืชงามนะครับ ไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวน รวมทั้งเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะครับ ที่จะเข้าทำลายต้นพืช ลองใช้น้ำส้มควันไม้ ผสมน้ำฉีดพ่นไปที่ต้นพืชอยู่เป็นประจำเลยครับ ได้ผลดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องการเกษตรนะครับ ช่วยประหยัดต้นทุนภายในครัวเรือนของเราได้เยอะอีกหนึ่งทางนะครับ ใช้เลยครับ น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์กับต้นพืชมากเลยครับ